พางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ดิฉันในนามของชาวจังหวัดราชบุรีรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านณพินทรศรีสันพางได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบห้า เนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทางเทศบาลเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี กรมการทหารช่าง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่ร่วมกันจัดขึ้นในวันนี้ การจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศกาลตรุษจีน ราชบุรีไชน่าทาวน์ สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด สุขสวัสดี ปีมะเสงเฮงเฮง รุ่งเรืองสิริมงคลในปีนี้ นับเป็นหนึ่งในไฮไลท์ อีเวนต์ของการท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่และสำคัญงานหนึ่งของจังหวัดราชบุรี ที่พวกเราก็ได้จัดงานต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปี จนได้เป็นเทศกาลท่องเที่ยวที่ถูกกำหนดอยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวของประเทศไทย ที่ชาวจังหวัดราชบุรีและนักท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียงต่างรอคอย ตรุษจีนปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่พวกเราชาวเมืองราชบุรีได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ตกแต่งสถานที่รอบเมืองเพื่อเฉลิมฉลองในบรรยากาศวันขึ้นปีใหม่ของชาวชนของชนจีน ที่เป็นวัฒนธรรมอันดีงามนะคะ ตามธรรมเนียมของคนจีนนะคะ เราชาวราชบุรีจะขอใช้โอกาสนี้ในการเริ่มต้นปีใหม่นี้ ส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาเยือน เพื่อให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกท่านได้รับทั้งความประทับใจ รอยยิ้ม รับพรอันเป็นสิริมงคล และความสุขกันทั่วหน้า จะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมชมความงดงามของวิถีชีวิต ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีและเอกลักษณ์ของบ้านเมืองนะคะ ในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่เราก็มีตลาดเก่าที่เป็นที่รู้จักกันคือตลาดคุ้ยกี่นะคะ ในโอกาสแห่งการเฉลิมฉลองเนื่องในเทศกาลตรุษจีน ในเทศกาลตรุษจีนนี้ ในพิธีเปิดงานราชบุรีไชน่าทาวน์ ดิฉันในนามของชาวจังหวัดราชบุรีและพี่น้องประชาชนจังหวัดราชบุรีรวมถึงนักท่องเที่ยวที่อยู่ณที่นี้ต้องขอขอบคุณท่านณพินทรศรีสันพาง ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นอย่างสูงอีกครั้งที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดงานราชบุรีไชน่าทาวน์ในแต่ละปีมาโดยตลอด และขอเรียนเชิญท่านได้กรุณาเป็นประธานในการส่งมอบความสุขแก่พี่น้องประชาชน ให้สุขสวัสดีปีมะเสงเฮงเฮงรุ่งเรืองสิริมงคลตลอดปีนี้และตลอดไปขอบคุณค่ะ
ครับผมเรียนเชิญท่านผู้ว่าอยู่บนเวทีก่อนนะครับเอาละครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้มีท่านผู้มีเกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อประกอบพิธีเปิดครับท่านแรกครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณนภินทรศรีสันพางครับ เรียนเชิญท่านเจ้ากรมการทหารช่างพลโทศิรภพสุภวานิชบนเวทีครับ
ค่ะและเรียนเชิญท่านผ่องพันธ์สิริวัฒนาวงศาค่ะ ท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เรียนเชิญตัวแทนของท่านนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับครับคุณ ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่าน